ผมนั่นหรือ ชื่อคุณหาญ ข้าราชการปากเก่ง ปากผมร้ายใจนักเลง ทุกคนเกรงศักดิ์ศรี หวังจะแบ่งบายราสมบัติ ของจอมกษัตริย์ศรีวิชัย ถึงใครว่าชั่วไม่กลัวใคร เพราะอยากจะได้ เต็มที่ ถึงใครว่าเก่งไม่เกรงใจ เพราะถือว่าได้ เป็นดี
ถ้าอยากโด่งดัง สร้างศักดา พี่หานอย่าช้า อยู่เฉย ต้องรีบกบฏ กันเสียเลย พี่หานอย่าเฉยก็ชี้แผนการจะดี หรือพี่จะเดียว มันก็ต้อง ลองเสี่ยงดูที
ผมเป็นทหารใจ เข้ามารับใช้ ประเทศชาติไม่มัวทนง ลงอำนาจไม่พังพลาดหน้าที่ เป็นข้ารับใช้ ใกล้ชิด แม้ชีวิตคิดถวาย ใครมารบกวนต้องควรตายก้าวจะไม่ได้หน้านี้ เมื่อยามออกศึกก้าวไม่เคยขัดขอถวายเป็นราชพี
ขอ น้อมมโนหนูโบนัส ขอกราบมวลญาติชายหญิง ที่มีหัวใจรักจริง ไม่เคยทอดทิ้งตั้งแต่เริ่ม ขอบคุณรางวัลที่ท่านอุดหนุน จะเก็บไว้เป็นทุนชาติ
เป็นไง ลูกน้องแต่ละคนของฉัน ต้องเลี้ยงไว้ตั้งแต่เล็กๆโตขึ้นมาจะได้ดีเหมือนฉัน ผมเองนี่มีชื่อว่าคุณหาร ข้าราชการฝ่ายซ้ายของกษัตริย์ศรีวิชัย แต่เดิมนั้นพวกฉันทั้งหมดเนี่ย รับราชการของกษัตริย์สิงหาแห่งแผ่นดินเถินนคร แต่พระองค์ท่าน ได้ไว้เนื้อเชื่อใจส่งให้มาเป็นสปายสายลับ สืบดูหอคูประตูรบอยู่ในเมืองศรีวิชัย แต่ด้วยความเจ้าชู้ ไปหลงรักผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าลำดวน แต่ตอนนี้ลำดวนได้ตกต้องเป็นเมียค่อยคุณอาจ ข้าราชการฝ่ายขวาอยู่ แต่ฉันคุณหาร ก็หาได้ละความพยายามมา คอยหาทางกลั่นแกล้งคุณอาจต่างๆนานา เพื่อจะเอาลำดวนมาเป็นเมียของเราให้ได้ แต่วันนี้เป็นวันสำคัญ กูได้เขียนสารมาเร็วไปถึงกษัตริย์สิงหา แห่งเมืองเขินนครให้พระองค์ท่านยกกองทัพเข้ามาตีศรีวิชัย ตอนนี้ก็ไปขึ้นเฝ้ากันเถอะเพื่อไม่ให้ท่านสงสัยพอกองทัพของเมืองเขินยกเข้ามาเมื่อไหร่แล้วก็ เราจะได้เปิดประตูเมืองให้กองทัพของเมืองเขิน ยกเข้าบทขยี้ศรีวิชัยโดยง่าย
งั้นรีบไปเลยพี่
เจ้าคุณหารตั้งใจ เอ่ยไม่อยู่ช้า เอ่ยมุ่งหน้าไป วางแผนการเอ่ยเอาเขาไว้ ในใจเราไปกันไป
ชมการแสดงกันต่อไปครับพี่น้อง และสำหรับฉากนี้จะพา